แซ่บคักค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ พริกเพิ่นก็แซ่บค่ะพี่น้องคะ กินกับหยังก็แซ่บ
นี่คุณดูแลร้านยังไงเนี่ยมีแมวมากระโดดทับจานฉันตกใจหมดเลยนะวิ่งชนกำแพงไปเลย นี่คุณเอาอะไรมาพูดเนี่ยก็แมวในร้านฉันมันป่วนมันชอบดื้อกับลูกค้าคุณเข้าใจไหมคุณใจเย็นใจเย็นก่อนนะ ได้ อยากลองดีมากใช่ไหม อะไรวะก็แมวมันป่วนแล้วทำไม หรือมึงอยากลองดีฮะนี่คุณทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าคุณจะยิงฉัน ได้ อยากลงดีมากใช่ไหม
แต่คงต้องลาเธอตอนนี้
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลย ที่เคยผ่านมาด้วยกันแต่ตอนนี้